เนี่ยอย่างกันเนี่ยอย่างกัน <coughs> มันลักจี้กุงกันแหมแล้ว
นี่
เอ้ย
ม่วน ไปจ้ะ
หมายตาไว้นี่มาลักกันแหมแล้วมาลักจี้กุงกันแหมแล้ว
มาพอให้มาพอให้
ไหนเป็นใช้อันนี้กัน เออไหนไหนได้ป่ะ
พอกัน นี่
โอ้
นี่
ไหนไหนไหนอืม เอาออกเอาออก เป็นว่าเป็นหัวโปนี่เนาะ
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น เออเก่งเก่งเก่งมันมันมานี่กะ
มัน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 หลายรอบแล้ว
กะ เดี๋ยวกะใส่นี่ออกละอีก
อันได้แล้ว
ไหนไหนพออันนี้รู้ โอ้ไปเดี๋ยวที่เป็นตั้งร้อนเมื่อคืนเนาะ นั่น
อันนี้บอกเขาออกเดี๋ยว
เข้าเข้าเตี่ยเอานี่มา
เอาสิ
เจ้าของกระท่อมทำใจแล้วปลาเนี่ยแหมแล้วหล่อลวงแหมละ อืม เอาส้มสักตัวลูก มันเร็วลำไปก้า
แม่น รอสักสิบนาที นี่ได้หมดแล้ว
นี่รู้
เออนี่มันได้
อ๋อ เดี๋ยวมันก็ออกมาอุดหูมันไงมันถึงได้ออกไง นานนานนาน หากินมันแตะเนาะ คนใจกับใจคนแสะกับแสะแต่หันก็หูจิมจี้จิมจีจังเป็นน้อยว่าแต่น่ะเนาะ ไม่ใจเร็วลำไปเอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
นี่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  นะโอ้มันมันมันปุ้นกับวีปะเลอะเดี๋ยวหอถ้าเอาเป็นกับแก้มแมลงนี่นะ
ก็แต่เต็มข้องงอถ้าไปถึงพูดนะ
ปุ้นมีปะละ ลูกพี่ ตั้งปุ้นปะละปุ้น ถ้าเอาเป็นเมนูกับแก้มแมลงนี่นะตั้งปุ้นมีปะเลอะปะเตอปะปะปุ้นปุ้น
เอาไปบ้านเนี่ยใครมีน่ะ
ถ้าเอาเมียบ้านนี่แบบมี
อาหารนั่นกับแก้มแมลงนี่
เออถ้าเป็นกับแก้มแมลงนี่ตั้งปุ้นปุ้นกับลำไยมันปะเลอะปะเตอ เดี๋ยวจี้บอกเถอะ
นี่มาพอไหม
หวยซ่อนน้ำซ้ำนี่
นี่ละ
เออได้ครัวแน่
พอได้
เอาเอาออกเอาออก
นะนะ
เน็ตเน็ตเน็ตมันธรรมดาลูก
บอกให้ออกไป
โอ้โหเมนูสุดยอด
อ่ะเอาไปให้เขา เอาไปใส่ไหม
นี่เป็นแผนกไล่ใจด้วยเนาะ
อืม <laughs> นี่มันได้ไป
บ่เคยหันด่ะบ่เคยหันปัญญาใจด่ะ
เวอะ ม่วน
เฮ้ยพี่
เออได้สองหูแล้วค่ะ
เออนะอยู่ใกล้กันฮะถึงบอกแล้วไงจิมจี้จิมจิตนะฮะ ตาปูนกับปลาเลอเด้อ <laughs> ถ้าเป็น
บ่มีบ่มีต่อ
กะ
ต่อบ่
เออมันก็ออกเร็วขนาดเนาะนี่หอหูจิมจี้จิมจิตลูกพี่ เนี่ย บอกแล้ววันนั้นมันมันหันมาทีเนี่ยวันนี้หันทีละ เจ้าของกระท่อมทำใจหากับแก้มแล้ว
เก็บ
ดูปุ่นเหมือนว่าอันนี้ขนาดปืนก็มาขามนะ ปืนก็ลำไยปัดไดโมโดโดโด อันนี้แม่นหมดนะครับขวยจี้กุง
นี่ได้ตัวนึง
อืมอืม มันตึงอย่างคือ เนี่ยแม่นหมดนะครับนี่ขวยจี้กุง อันนี้ใช่หางหางนกมัน พิษนี่กับแม่นนี่มัน ครับ
ใครที่นี่กันล็อก วันนั้น แน่น วันนั้นวันไหลเตรียมเสียมาเสียทำเมาเลยจ้ะ แล้วเขาว่ารักพุทธ
เอาไว้ห้องห้องกาไว้ห้องมาครับมาคืนห้องกา
ก็นั่นน่ะก็บอกว่าคนอื่นน่ะค่ะ
บ่มีละเดิมต้องมาแล้ววันจะแก้มต้องมาแล้วเมียหมดละ วันนี้ เมียเมียเป็นได้อยากแก้มเล่าเห็นมัดอ่ะเนาะ
นี่ไปเลยเออเอาเอาเอา เอาไป เดี๋ยว
นี่นี่ก็แม่น โอ้หากินมานแต่ลูก
โอ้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 
นะ เอออีกกับหมานหมาน
หากินยังก็นี่พี่น้อย
ไหนไหนมาโอ้อีก
ฮะ หากินยังหากินลอกล้วงกันนี่
หากิน
โอ้ย ไม่ใช่ถูกมือ
โอ้ได้หลายแต่โล
ได้เลือดไหลได้เลือดแล้วนะ
โด ทอทอทอ น้ำพริกก็กินแล้วเนาะ คั่วเนาะคั่วเกียร์ไปได้ไปได้ กับเราเนาะ ตัวละแก้วตัวละแก้ว หูจิมจี้จิมจิตลูกพี่เฮ้ย ตัวละแก้วนะลูกพี่ อ่ะมาดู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  แม่นมัดอะครับดู นะโอ้โหจีกุงทั้งนั้น นี่ก็แม่นดู
ไปย้ายหาหมอกันเถอะอ่ะ
ไปไปไป กับแก้มมอมอเด้อวันนี้เด้อ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเชาะกับแก้มไม่ท่าเด้อเดี๋ยวจะเปลี่ยนกะ ไปทางใดกับไปก่อน
ใส่ถุงมือเสียก่อน ใส่ถุงมืออย่าใส่ถุงมือ
ตะวันก็เริ่มเปเปียงปากแก้วปากก๊อกแล้วเด้อ
อ่า
ขายใจไปขายใจมาเด้อแม่เด้อ โอ้สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว